สวัสดีครับผมครูต้ายอดมวยไทยยิมหรือวิสิตศักดิ์สายแววนะครับ
สวัสดีครับผมครูเดี่ยวยอดมวยไทยยิมครับหรือขุนเดี่ยวพยับคำพันธ์ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาโชว์สเต็ปการเข้าเป้าขั้นพื้นฐานนะครับขั้นกลางขั้นสูงนะครับ
ก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ด้านล่างด้วยนะครับไปดูกันนะครับผม
นี่ก็เป็นสเต็ปขั้นพื้นฐานนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยก็จะมีตั้งแต่หมัดเท้าเข่าศอกนะครับเป็น basic ที่มวยไทยทุกคนควรต้องมีนะครับหรือนักเรียนควรต้องมีนะครับมาลองครับ
คือ
ยับ จะมีหมัดยับนะครับยับ ตรง
S
ตรง
S
1 2เตะครับปังปังเอิบ1
S S
2เตะครับ ปังปังครับปัง1
S S
2เข่าครับ ปังปังศอกขวาไป
S S S นะ S
เตะมา เอาทีบครับ
ตึก
ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นการออกอาวุธได้ง่ายนะครับไม่ได้มีสเต็ปอะไรวุ่นวายมากมายเท่าไหร่โอเคครับต่อไปก็จะเป็นสเต็ปขั้นที่2นะครับคือขั้นกลางนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาคือมีการยกบังนะครับมีการบังอาวุธนะครับบังลูกเตะนะครับมีศอกกลับมีเพิ่มท่ายากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ลองดูนะครับ1 2ดึงตรงตึงตึงครับตึงเตะขวาไปปัง บังขวาครับชึบโต้มา เนี่ยครับการโต้นะครับบังโต้นะครับบังครับ
อันนี้คือเนี่ย ปึ๊บเราวางข้างหลังครับไม่ลงข้างหน้านะครับลงหน้าเตะไม่ได้นะครับเราลงข้างหลังแล้วก็เตะขึ้นมา
ขึ้นมาฮึบ ปึ้งเป็นชุดเลยนะชุดขั้นกลางนะ1 2ดึงตรงปังปังครับปังปังบังเฮ้ยเฮ้ย ถีบมา ขึ้นมา1 2ดึงมาปังปังครับปังครับปังครับเฮ้ย ประมาณนี้ครับขั้นกลางครับ ก็ดูโหดๆขึ้นมานิดนึงสำหรับขั้นที่3นะครับคือขั้นสูงนะครับซึ่งสำหรับผู้มีความชำนาญแล้วนะครับก็จะมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับเข้าเป้าเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นท่ายากมากขึ้นนะครับอย่างเช่น มีเข่าลอยนะครับจระเข้ฟาดหางนะครับแล้วก็ท่าหลบนะครับลองมาดูกันเลยนะครับเริ่มจากท่ายากๆก่อนแล้วกันจะมีเข่าลอยก่อนนะครับเข่าลอยเราจะสอนกันเลยเข่าลอยก้าวขวากระโดดแทงเข่านะครับเป็นการสลับขานะครับสลับขาเข่าลอยนะครับเป็นท่าสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนนี่ก็หนักนะครับแล้วมีท่าจระเข้ฟาดหางครับสมมุติว่าเวลาเราเตะวืดนะครับ เราจะเตะวืดอ้าวเตะวืดปั๊บตามมาเลย ตอกด้วยส้นเท้านะครับหรือฟาดด้วยฝ่าเท้าเข้าที่คางนี้หลับแน่นอนเดี๋ยวเราลองเป็นชุดนะครับเป็นชุด มีหลบเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับฮุกตรงเวฟตรงฮุกตรงย่อไป สี่หมัดดึงดึงข้างหลังตรงฮุกตรง เตะเบิ้ลมา เบิ้ลมา ขาไป ถีบมา เข่าลอยครับไป ศอกขวาซ้าย เฮ้ยบังไว้อุ้ย บังไว้เลยเฮ้ย ก้านคอ โอ้ยอย่างเงี้ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสเต็ปการล่อเป้า3ลำดับ3ขั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าลองไปฝึกมานะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่ยิมยอดมวยไทยยิมเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรา และรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ